สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชกรนะคะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เหตุผลนะคะ หลายๆคนน่ะถามน้องนะคะว่าทำไมนิชกรเป็นอนุรักษ์นิยม ไม่เป็นส้มหวานนะคะ ไม่เป็นก้าวไกลไม่เป็นเพื่อไทยทั้งๆที่ไปทำงานต่างประเทศแล้วก็เรียนต่างประเทศเหมือนกันนะคะ เหตุผลก็คือว่านี้นะคะเติบโตมาในต่างจังหวัดจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็ปู่ย่าตายายก็สั่งสอนนะคะ ให้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และกตัญญูนะคะต่อครูบาอาจารย์ พ่อแม่ผู้มีพระคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะความก้าวหน้าความรู้ความสามารถนี่ก็มีเหมือนกันนะคะ เรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเหมือนกันทำงานต่างประเทศเหมือนกันพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนกันค่ะทำงานธุรกิจมาเหมือนกัน แต่ว่ามีความคิดเห็นแตกต่างจากฝั่งก้าวไกลตรงไหนรู้ไหมคะก็คือนี้ยังคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบ่งแยกกันความเป็นชาติ ความเป็นภาพรวมนะคะของประเทศไทยเนี่ย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ สิ่งนี้ทำให้เราอยู่ร่วมกันเป็นประเทศนะคะ เพราะฉะนั้น นิจึงนิยมนะคะ เราก็ยังมีความศรัทธา และมีความเชื่อว่านี่คือกรณีนี้นี่อ่านหนังสือแล้วก็ทำ research มาเยอะเลยนะคะว่า ทำไมนี้ถึงต้องมา ช่วยพยุงแล้วก็รักษาสถาบัน แล้วก็ศาสนาเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราเป็นประชาชนที่มาจากหลายเชื้อชาติหลายหมู่เหล่านะคะ มีความเชื่อมีศาสนาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรานะคะ อยู่รวมกันได้นะคะ ก็คือความจงรักภักดี ความซาบซึ้งในการเกิดมาในแผ่นดินไทย ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้แล้วนะคะ คุณไม่เคารพพ่อแม่แล้วนะคะ กลายเป็นเด็กรุ่นใหม่ ไม่เคารพไม่กตัญญูนะคะ ไม่ดูแลพ่อแม่ ไม่ดูแลชาติ ไม่ดูแลเพื่อนบ้าน ไม่ดูแลประเทศของเรานะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยนตามใจนะคะ หรือว่าต้องการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ น้ำนะคะมันนิ่งๆอยู่ พอเรานะคะโยนหินเข้าไปมันกระเพื่อม นะคะ มันจะเกิดผลกระทบต่อหลายคนหลายฝ่าย เพราะฉะนั้นความเป็นประเทศไทย Thailand Only เนี่ยเราจะต้องมี 3 สิ่งนี้คือธงไตรรงค์ของเรานะคะ ผ่านมา 200 300 500 ปี รัตนโกสินทร์กรุงเทพผ่านมาจน 10 รัชกาลนะคะ มันบ่งบอกแล้วว่าสิ่งที่เราทำมามันถูกต้องสิ่งที่เราเป็นมา แต่ว่าค่อยๆ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็อย่า aggressive เยอะ อย่าก้าวร้าวนะคะ อย่าแสดงความ คุณจะได้รัฐบาลใหม่ส้มหวานที่มีแต่คนก้าวร้าวนะคะ เหมือนแดงใบเล่นะคะ เหมือนคุณอยากได้รัฐมนตรีอย่างคุณ ที่มาพูดหยาบๆคายๆด่าคนอื่นบนเวทีนะคะ ไม่มีความสุภาพ นี่ไม่มีความเป็นนักการเมืองเลยนี้อยู่สถาบันนะคะ การเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะนักการเมืองคุณมีความรู้ความสามารถ คุณต้องเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ประชาชนนะคะ ไม่ใช่มายืนด่ายืนพูดใช้ไม่ได้เลยนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ส่วนน้อยแต่คุณพิธาเนี่ยโอเคนะคะ นี่ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าในพรรคคุณนะคุณต้องไปบอกหน่อยนะคะ เป็นนักการเมืองมันต้องเป็นตัวอย่างให้ประชาชน ไม่ใช่มายืนด่าแทนประชาชนอย่างนี้นะคะ